ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดวงดี สิบสอง ราศีครับ ราศีต่อไป เป็นราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรหรือลัคนามังกร ไตรมาสที่สองนะครับ เมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันว่าชาวมังกร สาม เดือนจากนี้ไปการงานการเงินและความรักสุขภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องการงานนะครับ เมษายนนี่โดดเด่นมากนะครับ จะได้งานโปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะครับ พฤษภางานเข้ามาเยอะอยู่นะครับ งานล้นมือบางคนต้องนำงานมาทำที่บ้านนะครับ มิถุนายนการงานมั่นคงนะครับ งานโปรเจกต์ใหม่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ส่วนการเงินนะครับ การเงินเมษาเข้ามาเยอะนะครับ การเงินดี แต่ก็ มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะครับ มีเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับภาระเรื่องการเงินนะครับ โอเค ต่อไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นไปดูดาวประจำตัวนะครับ ดาวประจำตัวของชาวมังกรคือดาวเสาร์นะครับ อยู่กัมมะของดวงเมืองและดวงโลกนะแปลว่าชาวมังกรเนี่ยเป็นคนขยันทรหดอดทนชีวิตตกกังวลนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ นะอยู่กัมมะของดวงเมืองและดวงโลกก็แปลว่าเป็นคนขยันขันแข็งในการทำงานหนักเอาเบาสู้นะครับ คนมังกรเนี่ยเป็นคนขยันจริงๆนะเป็น อดถึกทนนะครับ ไม่ปิปากบ่นแม้แต่คำเดียวนะครับ เป็นคนสู้ชีวิตนะ มาดูดวงจรนะครับ ดวงจรตอนนี้ดาวเสาร์ดาวตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวจรเข้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินตั้งแต่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะก่อร่างสร้างตัวทุ่มเทหาเงินนะ อย่างเต็มความสามารถนะครับ แล้วก็ การเงินจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับดาวเสาร์เหมือนกันนะครับ จรมาช่วงนี้บางคนก็สามารถก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะได้ในช่วงนี้นะครับ ไปดูรายละเอียดกันนะครับ วัยเรียนก็ยังขันขันแข็งในการเรียนนะครับ การเรียนก็ยังมั่นคงยังไปได้ดีนะครับ สนุกสนานกับการเรียนนะครับ หลัง พฤษภาคมไปแล้วก็มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับสังคมใหม่เพื่อนใหม่เปลี่ยนที่เรียนใหม่นะครับ คนที่สอบเรียนต่อสอบ เข้าทำงานก็มีเกณฑ์จะสอบติดนะครับ การศึกษาเล่าเรียนยังแฮปปี้กับการศึกษาเล่าเรียนนะครับ ชาวมังกรก็ถือว่าดีมากนะครับ ส่วนวัยทำงานนะครับ ภาพรวมของการทำงานก็ยังดีนะครับ การงานเมษายนนี่โดดเด่นมากนะครับการเจรจาค้าขายการดำเนินธุรกิจติดต่องานต่างๆ จะประสบความสำเร็จนะครับ บางคนจะได้งานโปรเจกต์ใหญ่ งานโครงการใหญ่เข้ามานะครับ คนที่ เป็นตัวแทนนายหน้านะครับทำงานเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้าหรือผู้ประสานงานโครงการต่างๆงานเกี่ยวกับการกีฬาบันเทิงงานสื่อสารคมนาคมการขนส่งจะมีงานเข้ามาอย่างคึกคักนะครับ พฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนการงานก็ยังดีต่อเนื่องนะครับแต่ ช่วงพฤษภาเนี่ยงานอาจจะแผ่วมาบ้างงานเข้ามาเยอะแต่ไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่นะครับ บางคนงานเข้ามาเยอะทำไม่ทันต้องหอบงานมาทำที่บ้านนะครับ งานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์งานราชการและงานซื้อขายบ้านรถยนต์หรือที่ดินยังโดดเด่นนะครับยังมีงานเข้ามาเยอะนะครับ บางคนงานล้นมือนำงานมาทำที่บ้านต่อนะครับ ชาวมังกรมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการงานให้ทันสมัยนะใช้เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการงานให้ก้าวหน้าการค้าการลงทุนต่างๆนะครับ ชาวมังกรมีความคิดริเริ่มใหม่ๆบางคนมีลูกหลานเข้ามาช่วยพัฒนาระบบงานระบบ ไอ ที นะครับ มาช่วยระบบงานให้มัน เป็นการปฏิวัติพลิกโฉมระบบงานใหม่นะครับ เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจนะครับ ก็ดีแล้วครับทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับต้องตามให้ทัน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนชาวมังกร ที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือกำลังหางานทำก็มีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะครับ นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเปลี่ยนงานยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ โดยภาพรวมแล้วดาวเสาร์อยู่เรือนการเงินเนี่ยนะครับทำให้ชาวมังกรขยันขันแข็งในการทำงานหาเงินนะอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับ ถ้าดาวเสาร์ของใครดีนะครับเป็นมหาอุดอยู่เรือนราศีตุลนะครับ จรมาเป็นสีก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่หรือหลักทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามานะครับ ถือว่าโชคดีมากช่วงนี้เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะให้มั่นคงนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าดาวเสาร์เดิมของใครเป็นดาวที่เสียนะครับอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลี หรือดาวเสาร์เดิมเป็นประเกษตรนะครับนะก็อาจจะทำให้เหนื่อยในการหาเงินหน่อยนะครับเงินฝืดเงินตึงได้เหมือนกันนะครับ มาดูเดือนเมษายนนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ถือว่ายังดีนะครับดวงได้องค์เกณฑ์นะครับการเงินยังดีนะ มีเงินเข้ามาเยอะแต่ก็มีรายจ่ายเยอะอยู่นะครับในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับการเงินหมดไปกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทำให้เจ้าชะตายังรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับยังเครียดเรื่องเงินอยู่นะ วิตกกังวลกลัวเงินไม่พอใช้นะชอบคิดมาก บางคนรวยแค่ไหนก็ยังวิตกกังวลอยู่นะครับชาวมังกรเป็นคนขี้วิตกกังวลนะครับกลัวเงินหมด บางคนกลัวเงินหมดก่อนตายนะบางคนมีเป็นล้านเป็นสิบล้านก็ยังกลัวเงินหมดอยู่ดีนะครับ เดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ การเงินหมุนเวียนดีขึ้นนะครับรายจ่ายก็จะลดลงนะครับ การเงินก็หมดไปกับการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับ บางคนก็หมดไปกับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับ บางคนมีเงินไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินนะครับหรือไปเริ่มธุรกิจใหม่ไปลงทุนเริ่มทำธุรกิจใหม่ช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ การเงินยังไปได้ดีนะครับ บางคนก็สนุกสนานกับการเดินทางท่องเที่ยวไปเยี่ยมพ่อแม่หรือญาติพี่น้องหรือลูกหลานบริวารโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับใครจะไป ไหว้พ่อแม่รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้ไปดูแล take care ผู้มีอุปการะคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือครับ เรื่องความรักคู่ครองชาวมังกรทุ่มเท กับการหาเงินจนแทบจะไม่ค่อยมีเวลาคิดถึงความรักสักเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่คนรักมากนักนะครับเพราะฉะนั้นคนรักก็อย่าคิดมากนะครับบางครั้งเขาทุ่มเทเพื่อครอบครัวเพื่อสร้างฐานะนะครับ ต้องเข้าใจคนมังกรเหมือนกันนะครับและอีกอย่างคนมังกรเป็นคนทำอะไรเป็นคนเอาจริงเอาจังทุ่มเทนะครับ ไม่ใช่คนเหยาะแหยะเพราะฉะนั้นเขาทุ่มไปด้านหาเงินด้านอื่นก็อาจจะลดลงนะครับ ลดการดูแลเอาใจใส่กันลงก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ เดือนเมษายนคนโสดและไม่โสดมีเสน่ห์นะครับคนโสด มีเกณฑ์จะได้พบรักระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวหรือการออกสังคมในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับ ส่วนผู้ที่แต่งงานแล้วชีวิตรักมีชีวิตชีวามีความสุขนะความสุขสมหวังแฮปปี้ละล้านะครับ โดยเฉพาะโอกาสเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ด้วยกันนะครับ พฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนวัยรุ่นหรือคนโสดเนี่ยนะครับจะได้พบรักแรกพบนะครับจะเจอรักแรกพบนะช่วงนี้อาจจะรู้สึก โรแมนติก หวานแหววนะครับ ชาวมังกรที่มีครอบครัวแล้วก็จะมีความสุข แฮปปี้กับครอบครัวนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างดีมีความสุขสมหวังบางคนจะ โชคดีนะ เกี่ยวกับเรื่องลูกนะบางคนคิดอยากจะได้ลูกช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้ลูกนะครับนะเพิ่งแต่งงานอยากได้ลูกก็มีเกณฑ์จะได้ลูกนะครับ หรือคนที่ลูกแต่งงานอยากได้หลานก็มีเกณฑ์จะ สมหวังนะครับมีโอกาสได้ลูกได้หลานหรือบางคนก็มีความภาคภูมิใจเกี่ยวกับลูกหลานบริวารประสบความสำเร็จ ในการศึกษาเล่าเรียนต่อนะครับนะสอบเข้าคณะดีๆหรือบางคน ลูกหลานสอบเข้าทำงานได้ดีหรือมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีก็ทำให้ พ่อแม่ผู้ปกครองมีความสุขความภาคภูมิใจนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพโดยภาพรวมแล้วชาวมังกรมีร่างกายที่แข็งแรงนะทนทานนะ แข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าชาวมังกรเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งแข็งแกร่งนะยิ่งแก่ยิ่งหล่อยิ่งแก่ยิ่งดูดีนะครับ แต่ในเดือนเมษายนต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยนะครับเนื่องจาก ช่วงนี้ดาวประจำตัว ดาวอังคารจรมาทับดาวประจำตัวช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยก็ระวัง ตกเตียงนะระวังอุบัติเหตุภายในบ้านเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ต้องระวังให้ดีใครมีพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่อายุเยอะก็คอยดูแลท่านให้ดีนะครับในช่วงนี้ พฤษภาถึงมิถุนายนในสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็ระวัง อุบัติเหตุระหว่างการเดินทางนะครับ บางคนพ่อแม่หรือลูกหลานเจ็บป่วยส่วนเจ้าชะตาก็ไม่เป็นอะไรนะครับ สุขภาพดี ส่วนคนที่กำลังท้องนะครับสุภาพสตรีที่กำลังท้องก็ขอให้ระมัดระวังดูแลให้ดีนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุทำให้เกิดการแท้งบุตรขึ้นมาได้นะครับ หรือใครคลอดลูกช่วงนี้ลูกอาจจะสุขภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการเชิญเข้าไปติดตาม ที่วิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด หรือ Facebook Live เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับคิวผมเป็นวันจันทร์นะครับบางทีก็เลื่อนเป็นวันอื่นเหมือนกันนะ บางบางอาทิตย์ก็จัดหลายวันอาทิตย์ถัดไปก็ก็ไม่ได้จัดนะครับ แล้วแต่ความสะดวกเหมาะสมนะครับดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดนะครับในรายการทุบโต๊ะโหรนะ ก็มีหมอดูหลายๆท่านนะก็โทรเข้าไปได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์ เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับ หรือต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มตอนนี้ยังมีโปรที่หนึ่งลดครึ่งราคานะหรือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรที่สองต้องการดูดวงฟรีก็ยังมีจัดให้นะครับดูดวงส่วนตัวแบบฟรีๆเลยนะครับ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนนะมี ทรัพย์สินมีรถมีบ้านคอนโดโรงงานมาทำประกันกับอาจารย์ณัฐการหรือประกันทุกชนิดนะครับอาจารย์มีครบทุกอย่างประกันอุบัติเหตุสุขภาพประกันชีวิตประกัน ขนส่งสินค้า ทางบกทางทะเลทางอากาศประกัน การติดตั้งเครื่องจักรประกันก่อสร้างนะครับมีครบชุดอยากได้อะไรมีให้หมดนะครับประกันรถประเภทสองบวกสามบวกนะครับที่โฆษณาบอกประเภทหนึ่งจริงๆแล้วโฆษณาหลอกลวงนะครับเขาเรียกว่าสองบวกรถชนรถเท่านั้นนะครับรถหายไฟไหม้ บวกกับรถชนรถบวกรถหายไฟไหม้นะครับส่วนไปชนอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่คุ้มครองนะครับแต่เป็นการโฆษณาที่ไม่ค่อย ให้ข้อมูลไม่เต็มนะครับเราไปให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นประเภทหนึ่งนะประเภทหนึ่งคุ้มครองทุกชนิดนะครับก็เรียกว่า all risk คุ้มครองทุกภัยนะ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังในเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางปลอดภัยไป รดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ